วิเคราะห์บอล by เบนเทนล้มโต๊ะ Channel สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่การพรีวิววิเคราะห์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกประจำวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ระหว่างปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการมาเยือนสาลิกาดงนิวคาสเซิลครับ แข่งขันกันที่โอลด์แทรฟฟอร์ดสเตเดียมเวลา สามทุ่มตรงในค่ำคืนนี้นะครับและหากพร้อมแล้วครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับ ก่อนอื่นครับเรามาดูสถิติ head to head ที่เจอกันในช่วง หก นัดหลังสุดของคู่นี้กันก่อนแล้วกันนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นพวกเขาทำได้ดีกว่าจริงๆนะครับ เอาชนะได้ทั้งหมด ห้า เกมครับ แล้วก็แพ้แค่เกมเดียวสำหรับฤดูกาลที่แล้วนะครับแมนยูเอาชนะนิวคาสเซิลได้ทั้งเหย้าและเยือนนะครับ ในเกมเยือนเนี่ยบุกไปตบนิวคาสเซิล สี่หนึ่ง ครับ แล้วก็ในเกมเหย้าเนี่ยเปิดบ้านถล่มไป สาม ประตูต่อหนึ่ง ชัยชนะของนิวคาสเซิลครับต้องย้อนกลับไปปี สองพันสิบเก้า ครับเกมนั้นเล่นในบ้านของนิวคาสเซิลครับเป็นนิวคาสเซิลนั้นก็เปิดบ้านเฉือนเอาชนะแมนยูไปได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ครับ ในส่วนของผลงานนะครับอันดับในตารางแน่นอนว่าแมนยูลงเล่นไปแล้ว สาม นัดนะครับพวกเขาชนะ สอง เสมอ หนึ่ง ครับยิงได้ เจ็ด เสีย สอง ประตูนะครับมีอยู่ เจ็ด คะแนนรั้งอันดับที่ สาม ของตาราง ในส่วนของฝั่งนิวคาสเซิลครับพวกเขาลงเล่นไปแล้ว สาม เกมครับเสมอ หนึ่ง แพ้ สอง นะครับยิงได้ สี่ เสีย แปด นะครับมีอยู่ หนึ่ง คะแนนรั้งอันดับ สิบเจ็ด ของตาราง สำหรับผลงาน หก นัดหลังสุดนะครับเอาเฉพาะในพรีเมียร์ลีกก่อน สามนัดหลังครับแมนยูนะครับพวกเขาเอาชนะคู่แข่งได้ สอง เกมนะครับเกมที่เปิดสนามตบลีดไป ห้า ประตูต่อหนึ่งครับบุกไปเสมอกับเซาท์แฮมป์ตัน หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง และก็นัดล่าสุดครับพวกเขาบุกไปเอาชนะวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอร์เรอร์ได้ ถึงบ้านนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ในฝั่งของนิวคาสเซิลครับนัดแรกพวกเขาแพ้กับเวสต์แฮมรับ สอง ประตูต่อสี่ แล้วก็บุกไปแพ้อาสตันวิลล่า สองศูนย์ ครับ เสมอกับเบอร์ลี่ ศูนย์ศูนย์ ครับในศึกฟุตบอลคาราบาวครับ แล้วก็เล่นในบ้านครับทำได้เพียงแค่เสมอกับเซาท์แฮมป์ตัน สอง ประตูต่อสอง ครับนัดถัดไปครับแมนยูจะลงเล่นในศึกฟุตบอล ยู ซี แอล วันที่ สิบสี่ นี้นะครับเจอกับยังบอยเบิร์นในเกมเยือนนัดแรก ส่วนนิวคาสเซิลครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนลีดยูไนเต็ดครับในโปรแกรมนัดถัดไป มาดูกันต่อในส่วนของข่าวข่าวกันบ้างแล้วกันนะครับคริสเตียโนโรนัลโดก็ มาอยู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคาดการณ์กันว่าวันนี้เนี่ย โอเลกุนนาร์โซชาครับน่าจะส่งเจ้าตัว ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงแน่นอนครับแล้วก็ขยับเจ้าหนูกรีนวูดเนี่ยไปเล่นริมเส้นแทนในส่วนของข่าวอื่นๆนะครับต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยโอเลกุนนาร์โซชาค่อนข้างที่จะแฮปปี้นะนะครับแม้ว่าเขาเองจะไม่มีนักเตะ ให้ใช้งานอย่างนะครับเอ่อมาคาร์เลสฟอร์ดหรือว่าสกอตต์แม็กโทมิเน่แต่ว่าในช่วงเวลาสำคัญแบบนี้ครับเมสันกรีนวูดมักจะทำประตูสำคัญสำคัญได้ตลอดนี่คือสิ่งที่โอเลกุนนาร์โซชานะครับค่อนข้างที่จะมีความสุขในช่วงนี้เลยก็ว่าได้รวมไปถึงครับสุดยอดดิวนะครับนั่นก็คือการปิด ดิวในการคว้าตัวโรนัลโดมาสู่รังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครั้งหนึ่งหลังจากที่โรนัลโดเนี่ยมีข่าวกับแมนซิตี้นะก่อนที่แมนยูครับจะปาดหน้าคว้าเจ้าตัวมาร่วมทัพได้ในส่วนของฝั่ง นิวคาสเซิลครับแน่นอนว่าตอนนี้สตีฟ บรูซค่อนข้างที่จะปวดหัวนิดนึงครับในเรื่องของฟอร์มการเล่นแล้วก็ในเรื่องของระบบทีมเนี่ยตอนนี้นิวคาสเซิลดูเป๋ไปหมดนะครับรวมไปถึงแผนการเล่นต่างๆเนี่ยกลายเป็นว่าหลายๆทีมเนี่ยจับทางนิวคาสเซิลได้แล้วแต่สิ่งที่สตีฟ บรูซยังคงยืนหยัดนะครับแล้วก็สู้ต่อไปนั่นคือในรายของคาร์ลวิลสันนะครับกับอลองแซงมักซิมองสองคนนี้กลายเป็นผู้เล่นตัวหลักนะครับให้กับนิวคาสเซิลในฤดูกาลนี้และคาดการณ์กันว่าเกมวันนี้เนี่ยทั้งสองคนน่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเช่นเดียวกันในรายของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแน่นอนว่าโรนัลโดจะลงเล่น เป็นกองหน้าในฐานะนะครับตำแหน่งหมายเลขเจ็ดหรือว่าเสื้อตัวเก่งของเขาวันนี้นะครับแมนยูจะไม่มีจอร์แดนซันโชนะครับที่เพิ่งจะมีปัญหาการบาดเจ็บหลังจากที่ไปลุยศึกฟุตบอลโลกแต่คาดการณ์ว่าเขานั้นจะหายกลับมาในเร็วนี้นะครับส่วนแมนยูครับจะได้คริสเตียโนโรนัลโดนะครับกรีนวูดแล้วก็บรูโน่แฟร์นันด์สามรายนี้จะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในส่วนของฝั่งสกอตต์แม็กโทมิเน่ครับแน่นอนว่ามีปัญหาการบาดเจ็บนะครับตั้งแต่ช่วงก่อนหน้านี้แล้วทำให้วันนี้เนี่ย เจ้าตัวจะไม่ได้ลงรวมไปถึงเฟสด้วยนะครับก็มีปัญหาในเรื่องของการติดโทษแบนจากฟีฟ่าทำให้ดอนนี่ฟันเดอร์เบกเนี่ยอาจจะมีลุ้นนะลงมาเล่นคู่กับเอ่อพอป็อกบาในส่วนของมาร์คแรชฟอร์ดครับยังมีปัญหาการบาดเจ็บแล้วก็ไม่พร้อมดีนเฮนเดอร์สันกับอเล็กเตเลสเนี่ยฟิลโจนตอนนี้สามารถกลับมาซ้อมได้แล้วนะครับ สำหรับนิวคาสเซิลครับแน่นอนว่าโจลิงตันนะครับวันนี้คาดการณ์ว่าจะได้ลงสตาร์ทเป็นตัวจริงเล่นคู่กับแซงม็อกซิมองในส่วนของฝั่งมาตินดูบาก้านะครับจอห์นโจเชลวี่ไลอันเฟเซอร์นะครับอีรอสแอนเดอร์สัน สี่รายนี้น่าจะไม่ได้ลงครับจากเนื่องจากปัญหาการบาดเจ็บในรายของอิซักเฮเดนนะครับคาดาโรแล้วก็พอดัมเมดทั้งสามคนนี้กลับมาซ้อมได้แล้วแต่คิดว่าไม่น่าจะลงช่วยนิวคาสเซิลได้ทันในรายของมิเกลเมลอนครับก็จะมีรายชื่อเป็นตัวจริงเช่นเดียวกันในค่ำคืนนี้ครับ สำหรับดิกเลนครับเขามองว่าวันนี้เนี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยจะเอาชนะนิวคาสเซิลไปได้อย่างง่ายดายนะครับแทง หนึ่งพัน เนี่ยได้แค่สิบเจ็ดบาทนี่คือ rate ที่เว็บเขาจ่ายล่าสุดนะครับ โอเคแทง หนึ่งพัน ได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับหรือว่าแทงหนึ่งร้อยได้สิบเจ็ดบาทนี่คือ rate ที่เว็บจ่ายต่ำสุดในกรณีที่แมนยูชนะสกอร์เท่าไหร่ก็ได้แต่สิ่งที่เว็บเขามองครับวันนี้คริสเตียโนโรนัลโดครับจะยิงประตูได้นะครับในสีเสื้อของแมนยูอีกครั้งหนึ่ง rate จะจ่ายอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่สี่ แทง หนึ่งพัน ได้สามร้อยสี่สิบนะครับส่วนเขามองว่าโรนัลโดเนี่ยจะยิงได้มากกว่าสองประตูขึ้นไปนะครับเว็บจะจ่ายอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า นี่คือ rate ที่สูงมากๆนะครับหรือว่ารวมไปถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับยิงนิวคาสเซิลได้มากกว่าสองประตูเนี่ยนะครับมากกว่าหนึ่งประตูเนี่ยจะจ่ายอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าสี่ เท่ายิง หนึ่งศูนย์ เสียตังค์ยิง สองศูนย์ ได้ตังค์นี่คือเว็บนะครับแฮนดิแคปหรือว่าเว็บ ออสแล้วก็ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เบ็ดของเมืองนอกเขาคาดการณ์เอาไว้อย่างนั้นครับ ในส่วนของฝั่งพรีวิวครับมาครับข้ามกันไปเลยแล้วกันนะฮะ แมนยูครับจะมาในระบบนะครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูจะเป็นดาวิด เดเคอาครับเซนเตอร์ฮาร์ฟมีราฟาเอลวารายิงคู่กับแม็กควายทางซ้ายมีลุคชอครับทางขวามีวานวิซาก้าคู่ตรงกลางเป็นเฟสยิงคู่กับมาติดและหน้าต่ำจะเป็นบูโน่แฟร์นันครับทางซ้ายเป็นป็อกบาทางขวาเป็นเมสันกรีนวูดหน้าเป้าจะเป็นคริสเตียโนโรนัลโดในฝั่งของนิวคาสเซิลครับผู้รักษาประตูจะเป็นวูสแมนนะครับเซนเตอร์ฮาร์ฟสามตัวจะมีเฟอร์นันเดสนะครับลาเซลเลสชอนะครับตรงกลางห้าตัวจะมีจอสันวิลล็อกนะครับเฮเดนอเมรอนทางขวามีเมอร์ฟี่ครับทางซ้ายมีแมตติชชี่และหน้าคู่จะเป็นโจลิงตันนะครับยืนคู่กับแซงมักซิมองโอเคมาดูตำแหน่งต่อตำแหน่งครับแน่นอนว่าผมคงต้องยกให้กับ เด เค อาร์ นะในชั่วโมงนี้นะครับแม้ว่าจะเสียประตู เยอะก็จริงสองนัดที่ผ่านมาแมนยูเสียไปทั้งหมดสองประตูนะครับจากฟอร์มการเล่นหลังสุดสำหรับผมถือว่าเยอะนะแล้วก็ล่าสุดครับ เด เค อาร์ ก็เก็บ clean sheet ได้ในเรื่องของแนวรับครับแม็กควายกับวารานพอมายืนคู่กันแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าลินเดเลิฟโดน drop แต่ผลงานของแมนยูดูดีขึ้นนะครับแต่ว่านัดที่แล้วเนี่ยก็เกือบไปนะนะครับถ้าวันนั้นวูฟแฮมตันมีความเฉียบคมเด็ดขาดกว่านี้หน่อยแมนยูอาจจะโดนก็ได้แต่วันนี้ครับพอเป็นอลังแซงม็อกซิมองยืนคู่กับโจลิงตันจะต้องมาดวลกับแม็กควายแล้วก็วารานผมมองว่าวันนี้คู่เซนเตอร์ของแมนยูเนี่ยดูดีกว่ากองหน้าของนิวคาสเซิลด้วยซ้ำนะครับรวมไปถึงวิงแบ็กนะครับแน่นอนว่าลุคชอนะครับกับวานวิซาก้าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงถ้าเอาฟอร์มล่าสุดยังไงก็ต้องมองว่าแมตติชชี่กับเมอร์ฟี่เนี่ยคงจะเหนื่อยแน่นอนในเกมค่ำคืนนี้นะครับถ้าเติมเกมขึ้นมาสูง แล้วลงไม่ทันเนี่ยจะโดนป็อกบานะครับกับกรีนวูดโจมตีด้วยความเร็วแน่นอนวันนี้คือสิ่งที่โซชาวางหมากเอาไว้นะครับในส่วนของเกมตรงกลางครับ เฟสครับจะได้ยืนคู่กับมาติดแต่ผมมองว่ามาติดเนี่ยอาจจะช้าเกินไปสำหรับแมนยูแล้วนะครับจากสองนัดที่ผ่านมาไม่รู้ว่าโซชาคิดอะไรอยู่แต่ว่าวันนี้ถ้ามาติดไม่ได้ลงตรงนี้จะเป็นฟันเดอร์เบกนะครับที่ได้โอกาสลงมาเล่นคู่กับเฟสแต่เฟสเนี่ยมันหนูน่าติดโทษแบนนะน่าจะผมจำไม่ผิดนะครับอาจจะเป็นป็อกบาเนี่ยยืนคู่กับ สกอตอ่าป็อกบายืนคู่กับวันเดอร์เบกนะครับแล้วก็ส่งเอ่อมาซิยาวนะครับลงมาเล่นเป็นปีกซ้ายแทนวันนี้เนี่ยอาจจะได้เห็นสามตำแหน่งของแมนยูที่เปลี่ยนออกไปแต่ถ้าเป็นชุดนี้เนี่ยผมมองว่ายังไงแมนยูก็ยังเหนือกว่าสำหรับนิวคาสเซิลครับเฟอร์นันเดสลาเซลเลสชอแนวรับมีปัญหาตั้งแต่นัดแรกแล้ววันนี้มาเจอแมนยูในสภาพที่พร้อมกว่าผมมองว่า วันนี้นิวคาสเซิลไม่น่าจะเอาอยู่นะครับรวมถึงคริสเตียโนโรนัลโดเนี่ยการเลี้ยงกินตัวการเอาชนะกองหลังอย่างลาเซลเลสเฟอร์นันเดสแล้วก็ชอเนี่ยเป็นเรื่องที่โรนัลโดวัยสามสิบหกปีเนี่ยน่าจะทำได้ไม่ยากอยู่แล้วโดยเฉพาะถ้ามีบรูโน่เฟอร์นันเดสมา support นะครับ rate ราคาที่เปิดมาสองลูกเนี่ย นักเตะแมนยูชุดนี้นะครับแทบจะไม่เคยต่อ นิวคาสเซิลเลยในราคานี้นะครับแต่เนี่ยโรนัลโดมาคนเดียวเนี่ยผมมองว่า ราคามันแปลกมากจะเอาอยู่ไหมเกมตรงกลางนะครับเขาล่อเอ่อโจเซฟวิลล็อกนะครับเฮเดนอเมรอน สามคนเนี้ย ถ้าถามว่าอยู่ในฟอร์มที่ดีไหมอยู่ในฟอร์มที่กลางๆไม่ได้ดีมากแล้วก็ไม่ได้โดดเด่นไปสักเท่าไหร่แต่วันนี้ ถ้าโดนบรูโน่กับป็อกบากรีนวูดประสานงานกันเนี่ย แล้วป้อนให้โรนัลโดสวยๆผมว่าวันนี้นิวคาสเซิลน่าจะเอาไม่อยู่ ในลายของคู่กองหน้าครับโจลิงตันกับเอ่ออเล็กซองแม็กซิมองเนี่ย ไหวหรือเปล่าผมมองว่าแม็กซิมองเนี่ยน่าจะไหวตรงที่ความเร็วค่อนข้างจี๊ดจ๊าดพอสมควรแต่ถามว่าเฮเดนอเมรอนวิลล็อกจะเชื่อมเกมยังไงนะครับถ้าโดนบรูโน่แฟร์นันโดนเฟสโดนป็อกบาตัดเกมตรงกลางแล้ววันนี้เนี่ย นิวคาสเซิลไม่มีภาพที่จะสู้นิวแมนยูจริงๆคือ rate ที่เปิดมามันค่อนข้างชัดว่าโต๊ะมองว่าแมนยูน่าจะชนะ นิวคาสเซิลได้อย่างต่ำเนี่ย หนึ่งศูนย์ นะครับนี่คือ rate ที่โต๊ะเขามองไว้แต่การเปิดมาสองลูกแสดงว่าโต๊ะต้องมั่นใจว่าแมนยูยิงอย่างน้อยสองลูกผมมองว่าวันนี้นิวคาสเซิลไม่มีภาพเลยนะครับไม่มีภาพที่จะสู้แมนยูได้เลยแล้วก็หนึ่ง rate ราคาที่มันชัดขนาดนี้ตัวผู้เล่นที่มันเหนือกว่าขนาดนี้วันนี้เชียร์แมนยูอ่ะยังไงก็ดูดีกว่านะครับสุดท้ายนี้ครับขอเลือกเชียร์ไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเด็ดจริงๆนะครับก็คิดว่าสกอร์ที่คาดหวังเอาไว้นะ สามถึงสี่ ประตูน่าจะมีสำหรับแมนยูในค่ำคืนนี้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งว่าโรนัลโดน่าจะทำประตูแรกกับสีเสื้อแมนยูได้อีกครั้งหนึ่งในศึก พรีเมียร์ลีกนัดแรกนะครับของเจ้าตัวแล้วก็เป็นวันเปิดสนามของเจ้าตัวด้วยแฟนบอลในสนามน่าจะเต็มสนามอย่างแน่นอนส่วนนิวคาสเซิลครับวันนี้มาด้วยสภาพที่มันไม่พร้อมจริงๆนะครับกองกลางนะครับโจโจเชวี่ก็หายไปนักเตะตัวเก่งๆอย่าง คลาวดอสันนะครับก็หายไปแล้วก็รวมไปถึงนักเตะคนเก่าๆอีกที่หายไปวันนี้ผมมองว่านิวคาสเซิลไม่น่าจะ ต้านแมนยูไหวสุดท้ายนี้ครับถ้าหากคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทีมงานเบนเทนล้มโต๊ะด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ใน episode หน้าจะเป็นคู่อะไรก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วกันสำหรับคนที่ต้องการจะเข้ากลุ่มนะครับก็สามารถ add ไลน์มาได้ที่ แอท วี เค บี เอ แอล แอล นะครับหรือว่าวิเคราะห์บอลแค่นี้คุณก็จะเจอกับเบนเทนล้มโต๊ะตัวเป็นๆนะครับผมจะมอบทีเด็ดแล้วก็มอบบอลช่วยทุกท่านฟรีทุกวันย้ำอีกครั้งว่าเข้ากลุ่มฟรีนะครับไม่มีค่าสมัครนะครับไม่เสียรายเดือนขอแค่คุณติดต่อเข้ามานะครับถ้าคุณเหงานะครับเราคือเพื่อนกันแล้วเรามาลุยฟุตบอลในกลุ่มไลน์ด้วยกันรับรองว่าบันเทิงแน่นอนสำหรับวันนี้ครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ